ครับ เห็นกันไหมครับอันนี้อ่าคืนนี้ไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้ ขอให้เห็นเอกสารให้ชัดแล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็นเอกสารที่ เข้ามาสู่ผมจะมาต่อจากติวเตอร์ท็อปนะครับอันนี้ ก็ มาสวัสดีรอบค่ำสำหรับคนที่เรียนออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณแปดคนนะครับ หลายท่านมาดู ผมเห็นข่าวแล้วก็น่าสนใจสิ่งที่ผมสอนต่อคือ มัญญาทนายความที่เป็นข้อเขียนเมื่อกี้เป็นข้อกานะครับ แล้วก็ข้อเขียนส่วน choice เนี่ยขอให้ท่านดูนะครับ ที่ผมสรุปไปให้ร้อยข้อเนี่ยใช้เวลาอ่านไม่น่าเกิน ไม่น่าจะนานมาก นะครับนักศึกษาก็ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเป็นเอกสารที่ ต้องบอกเลยว่า เป็นเอกสารลับ ให้เรียนกัน เพราะว่าไปอ่านข้อสอบของสภาทนายความแล้วหาไม่เจอ อาจจะยังไม่เคยออก แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าคดีที่น่า กำลังออกออกสื่อคดีอะไรนะ ป้า ที่เขาถูกบังคับคดี ถูกบังคับคดี ผมว่ามันมีมิติออกแล้วผมจะพูดตอนท้ายว่ามีมิติแล้วว่าทั้งคดีป้าทั้งคดีลพบุรีก็ตาม ดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงฉกฉุกคิดในกระบวนการชั้นบังคับคดีแล้ว ผมเลยไปแสวงหาเอกสารสำคัญคำร้องสำคัญในชั้นบังคับคดี ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราเรียนลึกกว่าคนอื่นมากเลย ไอ้ที่เรียนของเราเนี่ยสอบตั๋วปีได้เลยนะครับ แต่เป็นทฤษฎีที่ลึกมากเนี่ยครับดูคร่าวๆนะครับ หลักการผมจะเอาแค่หัวใจก็พอ หลักการคำร้องขอขอฉุกเฉินงดการบังคับคดี นะครับ ก็คือในการงดการบังคับคดีเนี่ย มันเกิดขึ้นนะครับ อย่างกรณีเช่น คดีนี้ที่มาที่ไปคือตัว ชั้นศาลเนี่ยผมได้ขอทุเลาการบังคับคดีไว้ ขอทุเลาไว้แต่ด้วยเหตุผลศาลยังไม่สั่งศาลให้ศาลสูงสั่ง แล้วปรากฏว่ามันเป็นคดีอย่างนี้ครับ เป็นคดี เขาเรียกว่าขับไล่ ขับไล่ผมก็สู้ครอบครองปรปักษ์นะครับ แต่ในชั้นต้นศาลมองว่าไม่ใช่ครอบครองปรปักษ์เป็นสิทธิ์ของโจทก์ ศาลจึงให้ โจทก์ชนะคดี จำเลยก็อุทธรณ์จำเลยก็ยังสู้อยู่ แล้วก็เชื่อมั่นในพยานหลักฐานของเรานะครับ ระหว่างอุทธรณ์ก็ขอ ทุเลาการบังคับคดีไว้ แต่ในเมื่อทุเลาการบังคับคดีแต่ศาลยังไม่สั่งโจทก์เขาจะมายึดบ้าน ยึดไม่ยึดธรรมดาคือทุบ ลองนึกนึกถึงบ้านที่เป็นตึกเป็นปูนทุบแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราโชคดี หรือเรามั่นใจในพยานหลักฐานชั้นอุทธรณ์เราชนะ ทุบไปแล้วทำไงครับ แพ้เลยบังคับคดีก็ไม่ได้เพราะว่าที่ดินเป็นของเราบ้านเป็นของเราตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์แต่ทำอะไรไม่ได้จึงเป็นที่มาของคำร้องขอฉุกเฉินของงดการบังคับคดีดูหลักๆนะครับ หลักๆก็คือย่อหน้าแรกคดีอยู่ระหว่างอะไร ถ้านักศึกษาเจอคำร้องแปลกๆอย่าไปตกใจตั้งสติข้อแรกยังไงเสียก็ต้องบอกว่าคดีอยู่ระหว่างอะไรเราก็เอาข้อจริงในข้อสอบมาใส่คดีนี้อยู่ระหว่างการบังคับคดีหรืออยู่ระหว่างอุทธรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะโจทก์ได้นำเจ้าพนักงานการบังคับคดีจะมารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เดี๋ยวผมโม้นิดนึงคำร้องนี้ศาลอนุญาตตอนนี้ไม่มีการบังคับคดีแล้วตอนนี้ศาลให้งดเว้นการบังคับคดีแล้วศาลรอให้คำพิพากษาอุทธรณ์ถึงที่สุดหรือคดีถึงที่สุดก่อนตอนนี้ลูกความผมไม่ต้องถูกทุบบ้านแล้วนะครับอันนี้เป็นเคสที่เราที่เราทำมาแล้วก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างคดีนี้นะครับอยู่ระหว่างอะไรนะครับ concept ก็ข้อจริงมาใส่อยู่ระหว่างการบังคับคดีเจ้าหน้าที่จะนำโจทก์ได้นำเจ้าหน้าที่บังคับคดีมาดำเนินการยึดทรัพย์ก็ว่ากันไปแล้วก็ข้อต่อมาเราต้องโม้นิดนึงโม้คืออะไรครับไม่ใช่ทนายความโม้นะเขาเรียกว่าพูดจูงใจให้ศาลเห็นว่าเรามีสิทธิ์อะไรที่จะยึดนะครับยกตัวอย่างเช่น สอนอยู่ ในส่วนของอ่า ต่อมานะครับ การที่จะดำเนินการ ของเราเนี่ย มีเหตุก็คือว่า ถ้า เราถูกบังคับคดีไป ถ้าเราถูกบังคับคดีไปอ่ะจะเป็นยังไงครับถ้าเราถูกบังคับคดีเนี่ยเราบอกก่อนคดีนี้ศาลชั้นต้นได้พิพากษาให้เราแพ้อยู่แต่นะครับ แต่ นะครับ อันนี้ก็เป็นย่อคำพิพากษานะครับ แต่เราอยู่ระหว่างทำอะไรครับ อุทธรณ์ โอเคแหละเรายอมรับผลของคำพิพากษาชั้นต้นแต่ว่าอันนี้มันอาจจะยากเกินไปสำหรับทฤษฎีนะผมให้เป็น guideline ยังไงนักศึกษาจะต้องจำอยู่ว่าหนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองศาลพิพากษาว่าอะไรสามก็คือว่าเราอุทธรณ์ว่าอะไรตรงเราอุทธรณ์เนี่ยเอาแค่หัวใจที่เราคิดว่าเป็นไฮไลท์เช่นเรากำลังอุทธรณ์อยู่และมีทางที่จะชนะคดีได้ และมีทางที่จะชนะคดีได้แต่ในทางกลับกันแล้วก็พูดให้ศาลเห็นนะครับ มิติมันก็คือเป็นไงครับถ้าโจทก์รอซะหน่อยโจทก์จะเสียหายไหม ก็เสียหายแค่รอ แต่ถ้าเกิดว่าโจทก์ไม่รอศาลไม่ให้รอหมายความว่าให้ทุบบ้านใครจะเสียหายมากกว่า เนี่ยครับเราก็เขียนในศาลเห็นแต่ทางกลับกันหากจำเลยถูกบังคับคดีแล้วต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ชนะแล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหายเนี่ยคืออะไรครับสิ่งปลูกสร้างจะรื้อถอนไปแล้ว นะครับให้เห็นเป็น guideline พอนะครับมันอาจจะไม่ออกลึกขนาดนี้ อีกทั้งเนี่ยอันนี้มันเป็นเหตุฉุกเฉินอีกทั้งเนี่ยเราทราบว่าโจทก์จะมาบังคับคดีอีกครั้งเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยใช้ซึ่งเป็นเหตุกระชั้นชิดเนี่ยจึงขอให้ศาลมีคำสั่งฉุกเฉินนะครับก็ concept ประมาณนี้นะครับนักศึกษาลองดูมาสรุปหัวใจของมันก็คือหนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองตอนนี้สถานะคดีเป็นไงอยู่ระหว่างก็คือศาลพิพากษาศาลชั้นต้นพิพากษาไงแล้วก็เราอุทธรณ์ว่าอะไรแล้วก็เหตุที่เราพูดให้ศาลเห็นนะพูดแบบจริงๆอ่ะบางทีคำร้องบางตัวถ้าเรา เขาเรียกว่า ช็อกจริงๆโอ้โหไม่ได้อ่านมาเลยเราใช้เขาเรียกคล้ายๆ common sense เนี่ย เราจะไปขอให้ศาล เขาเรียกวิธีเอาตัวรอดนะแต่อย่าไปใช้วิธีเอาตัวรอดนี้เป็นหลักนะวิธีเอาตัวรอดต้องเป็นกรณีที่แบบมันไม่ไหวจริงหนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองอ่ามีเหตุขัดข้องอะไร ข้อเท็จจริงที่มันเป็นไทม์ไลน์เอาใส่ไปให้หมดแล้วสามเขาเรียก common sense เนี่ย เขาเรียกว่าเราต้องจับ common sense ความยุติธรรมมาให้ได้ว่าคดีเนี้ย ถ้า ให้ โจทก์บังคับคดีคือทุบบ้านเป็นไงครับบ้านหาย แล้วปรากฏถ้าจำเลยมาชนะคดีภายหลังบ้านหายแล้วมันทำไงครับ มันก็บังคับคดีไม่ได้จับ common sense มันก็พอเพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกยากเกินของภาคทฤษฎีไปมากต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมขอ คำร้องขอทุเลาผมเอามาแค่ประมาณไม่กี่ตัวนะครับให้ดู อันนี้ก็อันเดียวกันคือมันจะมาคู่กันนะครับอ่าตัวนี้เรายื่นไปก่อน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันผมเห็นมันเกี่ยวกับในชั้นบังคับคดี หลักการคดีอยู่ระหว่างอะไรครับนัดฟังคำพิพากษาที่สี่มิถุนายนสองห้าหกสองคือพิพากษาไปแล้วเนื่องจากศาลชั้นต้นพิพากษาให้เราแพ้นั่นเอง หนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองสถานะคดีเป็นยังไงคือเราแพ้ก๊อปคำพิพากษามาใส่นะครับสาม จำเลยก็อุทธรณ์อยู่นะครับ โม้ไปเลยว่าผมกำลังอุทธรณ์อยู่นะครับ เนี่ยครับด้วยเหตุผลทั้งปัญหาข้อจริงและข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ เป็นไงครับมีโอกาสที่จะชนะคดีได้นั่นเอง ตรงนี้ก็เรียกว่าโม้ไปนิดนึง โม้ไปอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมพูดให้เข้าใจง่ายนะไม่ใช่นักศึกษาไปโม้ไปเรื่อยนะหมายความว่าหนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองเราแพ้ ด้วยเหตุผลใดตามคำพิพากษาก็คำพิพากษามาใส่แล้วสามก็คือแสดงให้เห็นว่าเรามีโอกาสจะชนะอย่างไรดังนั้นแล้วก็ concept เดิมคืออะไรครับ เมื่อจำเลยแพ้คดี เมื่อจำเลยแพ้คดี เป็นกรณีที่เกี่ยวกับที่ดินหรือบ้านนะครับ ถ้าโจทก์รอหรือโฮที่เอาไว้ก่อนรอให้คดีถึงที่สุดเต็มที่โจทก์ก็เสียเวลา แต่ไม่มีใครเสียหายเพราะในสุดถ้ามันถึงเวลาของมันต้องยึดต้องคืนต้องรื้อก็รื้อไปแต่ถ้าเกิดว่าในมุมกลับกันโจทก์มารื้อถอนเสียก่อนทั้งที่คดีไม่สุด ไม่ถึงที่สุดเป็นไงครับมันมีโอกาสที่จำเลยจะชนะบ้างเหมือนกันดังนั้นพอมีโอกาสที่จำเลยจะชนะแล้วเป็นไงครับก็ ต้องพูดให้ศาลเห็นเนี่ยว่า หากศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำเลยชนะคดีแล้วจำเลยได้กรรมสิทธิ์โดยครอบครองปรปักษ์แล้วเนี่ยเป็นไงครับ ก็ไม่สามารถกลับแก้ไขให้คืนเป็นดังเดิมได้ถูกไหมครับ concept เดียวกัน นะครับ concept เดียวกัน ข้อสังเกตมีอยู่สองตัวครับ คือถ้าคำร้องขอทุเลาการบังคับคดีเนี่ยที่ผมทำในทางปฏิบัติคือไม่ได้มีไต่สวน แต่ถ้าเกิดเป็นฉุกเฉินเนี่ยต้องไต่สวน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยวันนั้นน้องผมมอบหมายให้น้องทนายความไปศาลบอกว่าศาลดูแค่คำร้องและศาลพิจารณาเลยศาลไม่ต้องไต่ การจะไต่ไม่ไต่เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นดุลพินิจของศาลด้วยส่วนหนึ่งอย่างเช่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว หรือธรรมดาหรือฉุกเฉินก็ตามโดยเฉพาะฉุกเฉินนะ บางทีศาลอ่านคำร้องศาลสามารถพิจารณาได้เลยว่าคำร้องนี้ไม่ฉุกเฉินยกคำร้องไม่ไต่ หรือบางทีศาลอาจจะพิจารณาว่า อย่างคดีที่ผมไปเนี่ย ไม่ต้องไต่สวนให้เลยก็มีแต่ส่วนมากส่วนมากนะ ไม่ไต่เนี่ยมักจะยก ไม่ไต่เนี่ยมักจะยกนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูสองอันนักศึกษาไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องกังวลจับหลักนะครับเอาหลักไปให้ได้หนึ่งคดีอยู่ระหว่างอะไรสองผลคดีเป็นอย่างไรสามเรากำลังทำอะไรคือเรากำลังอุทธรณ์นั่นเองและสี่คือมันมีเหตุผลใดที่เราต้องมาขอแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ขอเนี่ยเขามายึดทรัพย์มาเอาที่ไปเอาบ้านไปเป็นไงครับมันไม่สามารถ ทำให้คืนสู่สภาพเดิมได้จึงขอเลยครับให้งดการบังคับคดีให้ทุเลาการบังคับคดีไว้ก่อนเผื่อมันออก แต่มันจะลึกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะพูดไปถึงเนี่ยโอเควันนี้ผมก็จะมาต่อจากไฮท็อปผมจะมี เราพูดเรื่องถามตอบมัญญาทนายความก่อนเนาะ ถามตอบมัญญาทนายความต่อแล้วก็ไอ้ตัวที่วิเคราะห์ข้อสอบเนี่ยผมเอาไว้ปิดท้าย นะโอเค ถามตอบมารยาททนายความ ข้อบังคับ นักศึกษาไปดูเองนะ อ่ะดูหน่อยก็ได้ดูดินนิดนึงกันไหนๆก็ไหนๆละ นะครับ ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า ข้อบังคับก็ดูกันมานิดนึงนะครับ โอเค อ่าไม่ต้องเห็นหน้าผมเยอะก็ได้เห็นจอนะครับ นักศึกษาดูเอกสารที่ที่ผมส่งไปให้นะครับที่เป็นข้อบังคับปัญญาทนายความโหลดในเน็ตก็เดี๋ยวผมปริ้นไปให้เลยนะครับตรงนี้ หลักข้อหลักๆนักศึกษาลองดู